สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนมาพบกับครูฝนอีกครั้งในการเรียนออนไลน์ ในหน่วยการเรียนรู้เด็กน้อยมารยาทงาม วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการนั่ง เอ๊ะแต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น ครูฝนมีเพลงมาฝากเด็กๆเหมือนเดิมกับเพลงหนูน้อยมารยาทดี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงพร้อมกับครูฝนเลยค่ะ
กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณขอโทษให้เป็นนิสัยหากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณขอโทษให้เป็นนิสัยหากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตต
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้ว เด็กคนไหนเป็นหนูน้อยมารยาทดีบ้างคะอ่าต่อไปครูฝนจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูเด็กๆดูแล้วช่วยบอกครูฝนด้วยนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ การนั่งเด็กๆมาดูภาพพร้อมกับครูฝนเลยค่ะอ่าอันนี้คือรูปภาพการนั่งอ่าอย่างมีมารยาทเด็กๆควรปฏิบัติอย่างไรอ่าอันนี้คือการนั่งอย่างถูกต้องอ่าเรามาดูภาพพร้อมกันเลยค่ะมาดูภาพแรก อ่าที่ครูฝนวงกลมตรงนี้นะคะอ่าเด็กๆดู อ่าเด็กๆคิดว่าอันนี้คือการนั่งแบบไหนคะ อันนี้เขาเรียกว่าการนั่งพับเพียบอ่าเมื่อเวลาเด็กๆอ่าไปวัดหรือว่ามาที่โรงเรียนเวลาเราทำกิจกรรมวันสำคัญอ่าเราต้องนั่งยังไงคะนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่าเหมือนในรูปเลยใครนั่งเป็นบ้างคะยกมือขึ้น เก่งกันทุกคนเลยนั่งเป็นด้วยอ่า มันไม่ยากเลยนะคะนั่งพับเพียบอ่าต่อไป นั่งอะไรอีกลูกเนี่ยดูที่ครูฝนวงกลม นั่งบนเก้าอี้อ่าเวลาเด็กๆนั่งบนเก้าอี้ควรนั่งอย่างไรคะ อ่าเราควรนั่งเป็นไงลูกถ้าเป็นผู้หญิงก็นั่งเก็บขาให้เรียบร้อยแล้วเป็นไงต้องนั่งสี่ขาใช่ไหมคะนั่งสองขาได้ไหมคะอ่าไม่ได้เราต้องนั่งให้เรียบร้อยถ้าใส่กระโปรงก็ควร ปิดให้เรียบร้อยให้มิดชิดอ่า อันนี้คือการนั่งอย่างถูก ต้องอ่าก็มีการนั่งพับเพียบแล้วก็การนั่งบนเก้าอี้อ่าเหมือนในรูปเลยแบบนี้เลยนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูภาพต่อไป อันนี้เป็นการนั่งยังไงลูก ไม่เหมาะสมอ่าเป็นการนั่งที่ไม่เหมาะสมดูครูฝนวงกลมรูปนี้อ่าอันนี้เขานั่งยังไงคะเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่านั่งไขว่ห้างเด็กๆเด็กๆนั่งแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเด็กๆนั่งแบบนี้เด็กๆจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเพราะฉะนั้นนั่งได้ไหมลูกอ่า ต่อไป อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรคะ อ่านั่งบนโต๊ะ ดีไหมคะเด็กๆเก้าอี้มีให้นั่งไม่ยอมนั่งแต่ไปนั่งบนโต๊ะนั่งได้ไหมไม่ได้นั่งไม่ได้นะคะไม่เหมาะสมเลยไปนั่งบนโต๊ะเพราะว่าโต๊ะเราเอาไว้วางสิ่งของไม่ได้นั่งใช่ไหมคะมีเด็กคนไหนนั่งแบบนี้ไหมเอ่ยอ่าไม่มีนะคะ เราเป็นเด็กที่น่ารักเราต้องนั่งให้เหมาะสมอ่า ต่อไปภาพต่อไปเป็นการนั่งอย่างมีมารยาทในสถานการณ์ต่างๆอ่ะเด็กๆมาดูรูปแรก อ่ะที่ครูฝนวงกลมตรงนี้เมื่อกี้เด็กๆเห็นไปแล้วภาพนี้ก็คือนั่งอะไรคะนั่งพับเพียบนั่นเองเวลาเราไปวัดหรือว่า มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนเช่นการไหว้ครูอ่าเด็กๆก็จะต้องนั่งพับเพียบทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้เรียบร้อยอ่า อันนี้ถือว่าเป็นการนั่ง ที่ถูกต้องนะคะอ่าต่อไป อันนี้นั่งบนไหนคะลูก นั่งบนรถเวลาเด็กๆนั่งบนรถเด็กๆเดินไปเดินมาได้ไหมคะอ่าไม่ได้เราต้องนั่งอยู่บนเบาะถ้าเกิดเราเดินไปเดินมาเป็นยังไงลูกเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นเวลานั่งรถควรนั่งอยู่ที่เบาะคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยอ่า ต่อไป ภาพต่อไปอ่า อันนี้นั่งยังไงคะ อ่านั่งกับผู้ใหญ่เวลาเด็กๆนั่งกับผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่นั่งอยู่เด็กๆยืนได้ไหมคะไม่ได้เหมือนรูปนี้ผู้ใหญ่นั่งเด็กๆก็ควรจะ นั่งด้วยอ่านั่งด้วยแบบนี้นั่งพับเพียบ เอามือวางไว้บน ตักถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะนั่งแบบนี้อ่า ต่อไป ภาพต่อไป อืม อันนี้ภาพนี้คือนั่งอะไรคะนั่งเบื้องหน้าพระสงฆ์เด็กๆเคยไปวัดไหมคะ อ่าโอ้โหเก่งมากเลยเคยไปอ่าเวลาเด็กๆเคยไปแล้วเด็กๆวิ่งเล่นได้ไหมไม่ได้เราต้องนั่งเป็นไง นั่งให้สุภาพเรียบร้อยอ่าเพราะอยู่ต่อพระอ่าหน้าพระเด็กๆจะไปวิ่งเล่นไม่ได้นะคะ ต่อไป ภาพต่อไป อ่าภาพนี้ นั่งยังไงคะนั่งรับประทานอาหารใช่แล้วค่ะเวลาเด็กๆนั่งรับประทานอาหาร เด็กๆนั่งโยกเก้าอี้ได้ไหมคะอ่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องควรนั่ง อ่า นั่งอย่างมีมารยาทอ่าในการรับประทาน อาหารอ่าต่อไป อ่า ดูภาพนี้ อันนี้คือนั่งยังไงคะเด็กๆบอกครูฝนได้ไหมคะอ่านั่งบนเก้าอี้เหมือนเดิมเวลานั่งบนเก้าอี้เด็กๆควรนั่งยังไงลูกนั่ง สองขาหรือว่าสี่ขา อ่า เราควรนั่งสี่ขาใช่ไหมคะ เพราะว่าเก้าอี้มันมีสี่ขา ถ้าเด็กๆนั่งโยกเก้าอี้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเปิดเทอมมา เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเด็กๆจะได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นการนั่งอย่างมีมารยาท อ่า เด็กๆลองนั่งดูนะคะ พับเพียบ อ่า นั่งบนรถนั่งยังไง ได้เรียนรู้ไปแล้ว อ่า แบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การนั่ง อ่า ต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงาน อ่า แบบนี้ขึ้นมาเลย อ่า หน้าตาแบบนี้เลย วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ การ การอะไรคะ การนั่ง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ การนั่ง วันนี้เราจะนั่งบนไหนเอ่ย บนเก้าอี้ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆหยิบสีไม้ขึ้นมาเลย อ่า หยิบสีไม้ขึ้นมาเลย เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายให้สวยงาม อ่า ให้สวยงาม อ่า เด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลย อ่า เราจะระบายสีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายทั้งสองภาพเลยค่ะ หรือว่าใครบอกว่าคุณครูคะ คุณครูครับ เก้าอี้มันมีตัวเดียวอ่ะ หนูอยากระบายคนเดียวได้ไหมคะ ได้ ได้เหมือนกัน ใครอยากระบายสองภาพก็ได้ ใครอยากระบายภาพเดียวก็ได้ ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นเด็กผู้ชาย หนูขอระบายผู้ชายได้ไหมครับ หนูเป็นเด็กผู้หญิง หนูขอระบายเด็กผู้หญิงได้ไหมคะ ได้ค่ะ เด็กๆจะระบายรูปผู้หญิง ใครเป็นผู้หญิงก็ระบายผู้หญิงก็ได้ ใครเป็นผู้ชายก็ระบายรูปผู้ชายก็ได้ หรือว่าใครจะอยากระบายสองรูปก็ได้ ครูฝนไม่ว่า อ่า ไม่ว่ากัน อ่ะ ครูฝนระบายรูปผู้หญิงก่อนแล้วกัน ครูฝนเป็นผู้หญิง อ่ะ อ่า เด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลย อ่า ระบายเลยเด็กๆชอบสีไหน เด็กๆระบายไปเลยค่ะ ให้สวยงามเลย อ่ะ ครูฝนระบายก่อนเลย ระบายสีเลย ระบายทั้งสองรูปก็ได้ หรือว่ารูปเดียวก็ได้นะคะ อืม เด็กๆต้องระบายสีสวยกว่าของครูฝนแน่เลย ครูฝนระบายไม่สวยเนาะ เด็กๆระบายสวยกว่าของครูฝนอีกใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้ว อ่ะ ระบาย ระบายให้สวยงามไปเลยค่ะ ระบายสองภาพก็ได้ หรือว่าหนึ่งภาพก็ได้ ครูฝนไม่ว่ากันนะคะ อ่า แต่เด็กๆต้องระบายให้สวยงาม เด็กๆระบายออกนอกเส้นได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า ครูฝนเอาชุดสีชมพูแล้วกันนะคะ อ่า อ่า ชุดสีชมพู เด็กๆจะเอาสีอื่นก็ได้ อ่า แบบนี้เลย ระบายรองเท้า ให้เสร็จให้สวยงาม อ่า นี่เลย อ่า ระบายเลยค่ะ อ่า ระบายให้สวยไปเลย อ่า ระบายเสร็จแล้วให้สวยงามแบบนี้ อ่า แบบนี้เลย อ่า นี่เลย ระบายเสร็จแล้ว นี่สองรูปภาพเลย ครูฝนระบายสองรูปไปเลย ดูสิ อ่า เด็กๆจะระบายสองรูปเหมือนครูฝนก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะระบายรูปเดียวก็ได้ อ่า อ่า ส่วนการประดิษฐ์เก้าอี้ เด็กๆยังไม่ต้องประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวรอเปิดเรียนเมื่อไหร่เราค่อยมาประดิษฐ์พร้อมกันกับเพื่อนๆ อ่า ส่วน อ่า เด็กๆ ทำใบงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ รบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายรูปน้องขณะน้องทำงาน หรือถ่าย รูปภาพน้องคู่กับใบงาน ส่งมาให้ครูฝนดูด้วยนะคะ อ่า วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการนั่งใช่ไหมคะ เด็กๆควรจะนั่งให้เป็นไงลูก สุภาพเรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่า แบบนี้เลย ส่วนเด็กคนไหนระบายสียังไม่เสร็จ อ่า หลังจากจบคลิปนี้ เด็กๆสามารถระบายสีต่อให้สวยงามนะคะ ก่อนส่งผลงานให้ครูฝนดู ส่วนกิจกรรมในวันนี้ ครูฝนขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย